สิ่งนี้เป็นปัญหาระดับโลกที่ถูกพัฒนาอย่างหลากหลายและรวดเร็ว และสิ่งนี้คือภัยการล่วงละเมิดทางเพศที่สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศ มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากที่เกริ่นไว้ตอนต้น คุณผู้ชมพอจะทายคำศัพท์ปริศนาที่ขึ้นอยู่บนจอนี้ได้ไหมครับ ตัวอักษรที่กำลังสลับกันอยู่นี้มาจากคำว่าอะไร ได้คำตอบแล้ว ใช่คำเดียวกับเราหรือไม่ เรามาฟังเฉลยกัน คำนี้คือ
Sexual abuse นะคะคือการละเมิดทางเพศที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้ยินยอมพร้อมใจอ่ะอาจจะเชื่อมโยงไปถึงการถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอแล้วไปข่มขู่ไปแบล็กเมย์ทีหลังซึ่งการข่มขู่แบล็กเมย์เนี่ยเป็นเพื่อให้ได้เงินก็ได้หรือเพื่อให้ได้ภาพหรือได้คลิปหรือได้นัดเจอเด็กอีกก็ได้เมื่อก่อนเนี่ยถ้าไปดูตามนิยามในกฎหมายเนี่ยการละเมิดทางเพศก็คือจับจูบลูบคลำมีการสอดใส่ถึงเนื้อถึงตัวเด็กแล้วเกิดเหยื่อแล้วนะคะแต่ทุกวันนี้คนร้ายเนี่ยไม่ต้องถึงตัวเด็กสามารถที่จะพูดคุยกับเด็กทางช่องแชทพูดคุยกันทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือโซเชียลมีเดียนะคะเปิดกล้องและโน้มน้าวชักจูงให้เด็กบอกปลดกระดุมสองเม็ดหนูจะดูเซ็กซี่มากเลยคุยกัน สามสี่ ครั้งก็เราสนุกด้วยกันไหมล่ะไม่ต้องมาหาพี่นะได้เงินง่ายๆแค่ถกกระโปรงขึ้นแล้วก็สำเร็จความใคร่นะคะหรือช่วยเหลือตัวเองไปต่างคนต่างทำหน้ากล้องแล้วก็จะมีการอัดคลิปไว้อะนะแล้วก็ไปแบล็กเมย์ทีหลังเห็นไหมเพราะฉะนั้นการละเมิดทางเพศในรูปแบบใหม่ทุกวันนี้คือไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวเด็กไม่ต้องเดินทางไปเจอกันแล้วนะคะแค่โน้มน้าวชักจูงแค่เปิดกล้องหรือบางครั้งเนี่ยพูดคุยกับคนแปลกหน้าเขาละเมิดหรือคุกคามทางเพศเราด้วยข้อความก็ได้พูดคุยหรือส่งวิดีโอส่งภาพอวัยวะเพศมาให้ดูอันนี้ก็ถือว่าเป็นการละเมิดทางเพศหรือคุกคามทางเพศแล้วถ้าฝ่ายหนึ่งไม่โอเคและถึงแม้จะโอเคแต่ถ้าฝ่ายที่ทำเป็นผู้ใหญ่อีกฝ่ายหนึ่งเป็นเด็กนะเช่นเด็กห้าขวบเจ็ดขวบก็คงไม่มีความรู้หรือไม่ได้มีความสนใจเรื่องเพศหรอกแต่กำลังถูก grooming ให้เห็นอันนี้นะคะมันมีเคสเด็กเจ็ดขวบที่ต่างชาติเนี่ยส่งวิดีโอเต้นโชว์ไปให้ดูและบอกให้หนูทำตามอันนี้เห็นไหมว่าเขาก็ต้องแสวงประโยชน์จากเด็กมันก็จะกลายเป็นสื่อลามกเด็กที่พวก pedophile เนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวแล้วก็แลกเปลี่ยนกันในกลุ่มหรือไม่ก็ไปขายใน dark web นะคะในขณะที่เด็กเนี่ยโตขึ้นแล้วก็ยังเห็นวิดีโอตัวเองอยู่ในเน็ตมันก็จะเป็นบาดแผลทางใจเขาหรืออาจจะกลัวการพูดคุยกับเพื่อนหรือคนแก่ไปเลยก็ได้อะไรเงี้ยคือมันมันก็มีผลกระทบค่อนข้างหลายอย่างนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ก็อยากให้ระวังว่ารูปแบบของการละเมิดทางเพศหรือการแสวงประโยชน์ทางเพศนี่ไม่ต้องถึงเนื้อถึงตัวแล้วซึ่งก็คงต้องปรับกฎหมายให้ทันนะคะไม่ต้องรอว่าข่มขืนอนาจารแล้วถึงจะ แจ้งความได้
และนอกจากนี้ในปัจจุบัน Sexual Abuse ยังถูกพัฒนาโดยมีการนำ เอ ไอ มาใช้ด้วยครับ
เอ ไอ เดี๋ยวนี้ก็ถูกนำไปใช้แสวงประโยชน์ทางเพศกับเด็ก หมายความว่าสมมุติว่าข่มขืนเด็กคนนี้เสร็จถ่ายรูปถ่ายวิดีโอขึ้นมาเอา เอ ไอ ไปทำเวอร์ชั่นหลายๆเป็นซีรีส์เลยเนาะแล้วก็เอาไปซื้อขายแลกเปลี่ยนกันหรือบางทีก็คือไม่มีเด็กจริงแต่ให้สร้างเด็กขึ้นมาเลยแล้วก็ทำเป็นสื่อลามกที่ที่เป็นเด็ก เอ ไอ อะค่ะและทีเนี้ยพอมีคนแจ้งเนาะภาพลามกเด็กอยู่ตรงนี้ตรงนี้อ่ะตำรวจไปดูก็พยายามที่จะสืบหาว่าเป็นเด็กคนไหนจะได้ไปช่วยก็เสียเวลาสืบเพราะว่าเด็กไม่ได้มีตัวตนอยู่จริงเป็นตัวที่สร้างขึ้นมาซึ่งเหมือนมากอะเราแยกไม่ออกนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีประเด็น เอ ไอ ถูกใช้ ในการที่จะสร้างภาพสร้างซีรีส์หรือไม่ก็ทำเด็กปลอมขึ้นมาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถึงจะเป็น เอ ไอ generated content เนาะหมายถึงว่าเป็นภาพที่ เอ ไอ สร้างไม่มีเด็กจริงๆในกฎหมายไทยก็ถือว่าเป็นการผลิตสื่อลามกอนาจารนะคะก็ถือว่าคนที่ใช้ เอ ไอ สร้างก็ผิดกฎหมายในการผลิตและครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กด้วยแต่ไม่มีเหยื่อที่ต้องไปช่วยเท่านั้นเองแต่คนที่ทำก็ยังผิดกฎหมายแล้วก็มีโทษค่ะ
Sexual Abuse เป็นปัญหาสังคมที่ถูกพัฒนาให้มีรูปแบบที่หลากหลาย และสามารถเกิดขึ้นได้ง่ายมากในยุคดิจิทัล โดยที่เราไม่ควรมองข้าม และควรตระหนักถึงอันตราย ส่งเสริมความรู้ให้บุตรหลานและคนรอบตัว มีความเข้าใจและรู้เท่าทัน เพื่อป้องกันการตกเป็นเหยื่อนะครับ ครั้งต่อไปจะเป็นคำว่าอะไร มาร่วมไขคำตอบ สร้างความเข้าใจ เสริมความรู้เท่าทันให้ปลอดภัยไปด้วยกัน กับชัวร์ก่อนแชร์ KEYWORD เปิดโลกคำศัพท์ รับมือภัยไซเบอร์ จากศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์